สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องราชาธิราชตอนกำเนิดมะกะโทค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวละครนะคะ ตัวละครก็มีมะกะโทค่ะ บัณฑิต นายช้าง แล้วก็พระร่วงค่ะ สถานที่ค่ะ เมืองมอตมะ ภูเขาปะเตวะ แล้วก็เมืองสุโขทัยค่ะ ลำดับเหตุการณ์ค่ะ หลังจากที่พ่อของมะกะโทเสียชีวิต มะกะโทก็ต้องทำงานเป็นพ่อค้าแทน แล้วก็ต้องคุมลูกค้า สามสิบ คนค่ะ ระหว่างทางที่มะกะโทกำลังเดินทางไปค้าขายที่เมืองสุโขทัย ก็มีลูกน้องคนหนึ่งป่วย แล้วก็เกิดฟ้าผ่าขึ้น พอถึงตำบลบ้านมะเตวะ สถานที่ที่มะกะโทอาศัยอยู่ ก็มีบัณฑิตผู้หนึ่งที่สามารถทำนายนิมิตได้ บัณฑิตผู้นั้นบอกว่าให้มะกะโทเอาเงินมากองให้สูงถึงศีรษะก่อน เขาถึงจะทำนายให้มะกะโท แต่ว่ามะกะโทก็แก้ไขได้อย่างชาญฉลาด มะกะโทเอาเงิน สามสิบ บาทของเขาไปวางไว้บนจอมปลวกที่สูงเท่าศีรษะ บัณฑิตผู้นั้นเห็นว่ามะกะโทแก้ไขปัญหาได้อย่างดี ก็เลยทำนายให้ว่า กษัตริย์องค์หนึ่งในทิศตะวันออก จะตกแต่งให้มียศถาบรรดาศักดิ์ แล้วก็จะได้เป็นใหญ่ในทิศตะวันตก จะมีบุญเป็นอย่างมาก แล้วก็มีอำนาจเป็นอันมาก พอมะกะโทขายของที่เมืองสุโขทัยเสร็จแล้ว มะกะโทก็ยังไม่กลับเพราะว่าเชื่อคำทำนาย วันหนึ่งพระร่วงมาที่โรงช้าง และเห็นเบี้ยเบี้ยหนึ่ง ก็เลยให้มะกะโท มะกะโทก็ไม่รู้จะเอาเบี้ยไปทำอะไรดี ก็เลยไปซื้อพันธุ์ผักกาดมา ครั้งที่สองที่พระร่วงมาที่โรงช้าง มะกะโทก็เอาผักกาดที่ปลูกได้ไปถวายให้พระร่วง พระร่วงก็รู้สึกว่ามะกะโทเป็นคนที่ฉลาดมาก ก็เลยรับไปเลี้ยงในวัง พอไปอยู่ในวัง พระร่วงก็ให้หน้าที่มะกะโทเป็นขุนวัง และทุกคนที่อยู่ในวังก็รักใคร่ดูแลมะกะโทเป็นอย่างดี สรุปนะคะ มะกะโทจากที่เป็นพ่อค้า ก็ได้ไปเป็นขุนวังเพราะความดีและความฉลาดของมะกะโทค่ะ ข้อคิดอย่ามองคนจากภายนอก ขอบคุณค่ะ หนูเด็กหญิงเกษม ลิ้มชัยกิจ มิลิน ป ห้า เลขที่เจ็ดค่ะ